จบปัญหาสักทีกับ Netflix ราคาแพง พี เอส Media บริการจำหน่าย Netflix ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็แอปพรีเมียมต่างๆอีกมากมาย มีระบบสแกนจ่ายเงินเข้าภายในเสี้ยววิสนใจกดลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ที่สามารถปั๊มเบลีได้นะครับผมนี่เหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับผมตอนนี้มันทำงานง่ายมากๆนะครับผมเพียงเราแค่รันสคริปต์แค่นั้นเองนะครับผมเออเพียงเราแค่รันสคริปต์นะครับผมมันก็จะเก็บกล่องเงินให้เรานะครับผมแล้วเราก็กดคำว่า start นะครับผมนี่ปุ่มเขียวๆนะครับผมแล้วมันก็จะไปฟาร์มเงินให้เราแบบนี้เลยโอ้โหง่ายมากครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะถ้าหากใครนะครับผมไม่อยากให้มันกระโดดรัวๆนะครับผมก็ให้เราทำการปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมอ่าตรงนี้นะฮะ enable jump นะครับผมใช่หรือเปล่าอ่าลองกดดูนะครับผมมันก็จะอ่ากระโดดนะครับผมอ่าลองปิดอ่าโอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มเงินตัวนี้ต้องบอกนะครับผมว่าคุณจะไม่โดนแบนอย่างแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญนะครับฟาร์มเร็วมากครับทุกคนดูนี่สิฮะอืมนะฮะแล้วก็บอกอีกอย่างนะครับผมว่าตัวนี้ไม่โดนเตะนะครับผมไม่โดนรีนะฮะหลังจากที่เราเล่นมานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะถ้าหากน้องๆอยากได้สคริปต์แบบอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวในคลิปหน้าครับผมเราก็จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมาแจกให้น้องๆนะครับผมโอเคครับตอนนี้นะครับผมทางเราขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดี